มันหานมมันคิดว่าม่วงเป็นแม่มัน
แม่ถ่ายดูสิ
ถ่ายละ
หนูยิ้มมาเนี่ย
เออถ่ายละ หานมอยู่เลยดูสิน่ะ
มีนม นี่ไง
<laughs> ไม่เอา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 ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวยุงกัด
แม่ไม่เอานะหนูไม่คิดแม่ ทำไมมันกดกางเกงวะ
อ้วนมานี่อ้วน
แม่ หางมันตัวเล็กเลยแม่ ไปหาแม่
มาหาแม่
มาหนูอุ้ม
สงสัยมันคิดว่าม่วงเป็นแม่มันละมั้ง
หนูจะให้เป็นแม่หนูจะเป็นแม่มันน่ะ
เอาวางไว้ เอาวางไว้เอาวางไว้ลูก
หนูอยากเป็นแม่มันน่ะ
แม่หมาเหรอ
อืม หนูอยากเป็นแม่หมาด้วยอ่ะ สงสัยมันรักพ่อมันนะแม่ สงสัยมันรักพ่อมันแม่
อืม
มันรักพ่อมันจนใสอ่ะ สงสัยแม่ไม่เอาทำบ้านเฟ่มันกินข้าวได้แล้วก็ลงบนไดไปแล้วก็ ที่นอนอ่ะแม่